ด้วยเหรอ
ตีนไก่กับขาหมูค่ะ นึ่งสมุนไพรเนาะ หม้ออเนกประสงค์แบบนี้เลย ใช้งานดีมาก ไม่ต้องทำสุกี้อย่างเดียวก็ได้ ข้าวเหนียวปั้น
พันเอก
แซ่บ
การวิจัยทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าอัตราการเติบโตของแพนโดราเป็นไปตามสัดส่วนของปริมาณฝน
ร้อน
ตามการพยากรณ์อากาศ B16 จะพบกับฝนตก2ครั้ง ในครั้งแรกจะมีฝนไม่เกินกว่า 10 มิลลิเมตร แต่จะครอบคลุมพื้นที่ 2 กิโลเมตร ในครั้งที่ 2 ฝนจะมากกว่า 150 มิลลิเมตร มันจะครอบคลุมพื้นที่ B16 ทั้งหมด และกระทบคน 5.6 ล้านคน
ปวดดิ
เราจะต้องทำให้สำเร็จก่อนที่ฝนจะตกครั้งที่ 2
กองบัญชาการมีแผนจะกำจัดมันเหรอ
ไม่ใช่กำจัด แต่ว่าปรับเปลี่ยน
ขาหมู
เขาคือผอ.ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ที่พัฒนากระสุนพันธุกรรม ดร.ชานชุนชุน โปรดอธิบายแผนการที่จะปรับเปลี่ยนแพนโดราค่ะ
คอลลาเจนล้วน
ตามผลการวิจัยปัจจุบันแพนโดราดูดซับสารมลพิษ และปล่อยก๊าซไฮโดรเจนซึ่งไม่เป็นภัยตราบใดที่เราลดผลร้ายของมันได้
อืม
มันอาจเป็นความหวังของมนุษย์
รสชาติดีมาก
แลบหมายเลข 9 ใน F9 มีการค้นพบครั้งสำคัญเมื่อ 4 วันก่อน
ไม่ผัก
เซลล์ของแพนโดรามีการตอบสนองชัดเจนต่อไวรัสหายากชื่อ P7N9 ไวรัสกระตุ้นกลไกป้องกันตัวเองของมัน มันลดอุณหภูมิตัวเองไปที่-30 องศา และเข้าสู่ภาวะจำศีล
ก็ใช่กันนะขาหมูเนี่ย
ถือว่า
ข้างในกระสุนพันธุกรรมนี่
หนังมันเด้งๆอ่ะ
อืม
คือไวรัส P7N9 ถ้าเราปล่อย
เห็นไหมล่ะ
เมื่อกระดูกหมูทำมั้ง
ไวรัสในเกสรตัวเมียของแพนโดราได้เราก็หยุดการเติบโตของมันได้
คุณได้ทำการประเมินอัตราความสำเร็จของ
อ้าวดินสอ
มี
ภารกิจ
หาย
ตัวโผล่
นี้หรือยัง
ไปไหน
เพื่อเพิ่มอัตราความ
แบบนี้เลย
จะ
สำเร็จของภารกิจนี้
แซ่บปะ
ทางกองบัญชาการได้ส่งหน่วยหุ่นยนต์ไปปฏิบัติภารกิจ
แซ่บมาก
ถ้ากระสุน
บอกเลยว่าแซ่บ
ถึงเรื่อง
พันธุกรรมเข้าเกสรตัวเมียของแพนโดรา
มาก
โอ้โหทำ
ภารกิจเราจะสำเร็จ ท่านพลตรี
โคตรแซ่
หลังจาก
เอาช้อนแล้ว
บเลยอ่ะ
ภารกิจนี้
ข้าว
พ่อเล่มเลย
สำเร็จทั้งโลกก็
เหนียว
เอาช้อนแล้วพ่อเล่ม
ใช้แพนโดราทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้
ไอ้นะ
ช้อน
ช้อน
จ้ะ
ซอสอันเดียวเหรอ
ทำให้อากาศบริสุทธิ์
อันเดียวลูก
จะไม่สร้างสกายเน็ตแล้วเหรอ คุณรู้บ้างหรือไม่
ร้อน
ผมลงทั้งแรงและก็เวลาไปกับการสร้างสกายเน็ตมากแค่ไหน
ท่านพลตรี ฉันคิดว่ากองบัญชาการแจ้งความสำคัญของภารกิจนี้กับคุณแล้ว
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าหน่วยรบทางอากาศจะสนับสนุนเต็มที่
ขอบคุณลูก ขาหมูอร่อย
กำลังดี
ถ้าภารกิจล้มเหลวคุณมีแผนสำรอง
หนังนึบ
แบบร้อนๆเลย
เราจะใช้แผนสำรอง ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดออก้าไป
อากาศเย็นๆแบบนี้
ทำลายแพนโดราก่อนที่ฝนจะตกครั้งที่2ระยะการระเบิด 14 กิโลเมตร
น่าไปทำสอเคาะเชื้อเบิกนะ
นะ
ร้อนมั้งค่ะกินแซ่บ
จะกระทบผู้คน 160,000
เหนียวแข็งไหมน่ะต้องที่มึงหน่อย
แผนอพยพเหรอ
ไม่ได้แช่น้ำร้อน
ดีเลย
ไม่มีแผนอพยพเหรอ
เผ็ดเผ็ดเลย
หิวอยากกินเลยหิวเลย
ถ้าเราทำลายแพนโดราก่อนที่ฝนจะตกครั้งที่2ไม่ได้ ทั้ง 5.6 ล้านคนใน
หมดขวดเล็กใช่ไหม
ใช่
B16 จะตาย
จะไม่ทำอะไรผู้คนจำนวน160,000เหรอ พวกเขาไม่ใช่คนเหรอ
ความตื่นตระหนกที่ไม่จำเป็นจะสูญเสียชีวิตกว่านี้ ปฏิบัติการนี้ต้องเป็นความลับ
อืม
ป้อนโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์แล้ว หุ่นยนต์สามารถทำภารกิจข้างใน B16 ได้แล้ว
อร่อยมาก
เริ่มภารกิจได้
ครบถ้วยเลย อืมดี
ขั้นตอนการรบมี 4 ขั้นตอน ขั้นแรก
มาก
หน่วยรบอากาศกับหน่วยหุ่นยนต์จะรอคำสั่งที่อาคารกลาง ขั้นที่ 2 ยิงระเบิดสารทึบแสงช่วงฝนตกครั้งแรก ขั้นที่ 3 เมื่อแพนดอร่าดูดซับสารทึบแสงแล้ว
อืมมีตับหน่อยดีมากเลย
สกายฟิชจะสแกนและเริ่มการค้นหา
อืม
แซ่บนะ
สารทึบแสงจะไปรวมกันที่เกสรตัวเมียของแพนดอร่า
ชอบมาก เดี๋ยวไปเอาข้าวหน่อย
หลังจาก
ข้าวมาแล้วใส่น้ำปลาหน่อย
งั้นเราจะใช้แผนสำรอง
เราไม่มีแผนสำรอง หลังแพนโดราปรากฏอากาศดีขึ้น พระเจ้ามอบโอกาสนี้ให้พวกเรา ภารกิจไม่ใช่เพื่อเราแต่เพื่อทุกคน เรามีแผนเดียวเท่านั้น นั่นคือทำภารกิจให้สำเร็จ จักรวาลอาจมองโลกในแง่ร้าย แต่เราห้ามมองแบบนั้น สหาย ไปกัน ครับผม
อืม
สีแบบโอ้โหพริกนี้แบบ บอกเลย
น้ำมูกไหลเลย
หยุดไม่ได้นะ
อืม
ชะลอไว้
หยุดแล้วเผ็ด
ฐานพลร่มพร้อมแล้ว
หน่วยรบอากาศเตรียมพร้อมขึ้นบิน
เอา
อืม เป็น
กิน
ศูนย์บัญชาการหน่วยรบอากาศพร้อมแล้วอนุญาตนำเครื่องขึ้น
อืม ข้างในก็น่าสน
อืม
น่านฟ้าโล่งครับ นำเครื่องขึ้นได้
อืม รสชาติดีมาก
รับทราบหน่วยรบอากาศจะขึ้นบิน
เดี๋ยววิธีทำแล้วก็เครื่องปรุงส่วนผสมมาเดี๋ยว เขียนมาให้ใต้คลิปนะคะ คอลลาเจนล้วนๆ
086เรียกศูนย์บัญชาการ ระดับความสูง1,000 เมตร
ของร้านจริงเผ็ด
ที่เป้าหมาย 24 กิโลพบเป้าหมายในวงบัญชีโด
เฮ้ย หนังพวกนี้ยอดจริงๆ ไม่ใช่รีเมคปี 78 แต่เป็นปี 56 ดั้งเดิม หนังไซไฟคลาสสิกที่หายากมาก สยองโลกทันมนุษย์ คราวนี้กองบัญชาการส่งออก้าไปสองลำสกายฟิชสามลำคุ้มกันออก้าลำหนึ่งอยู่
ยักษ์ตาเดียวจะเป็นกูรูเรื่องทหารอะไรกันเนี่ย
เปื่อย เปื่อย รสชาติจัดมาก
เฮ้ย ยังไม่ได้จ่ายค่าหนัง
เมฆคิวมูโลนิมบัสห่างไป 15 กิโลทางทิศ2นาฬิกา
ครับอยู่
ก่อตัวเป็นแนวพายุฝน
แซ่บ
รับทราบ ศูนย์บัญชาการหน่วยรบอากาศอยู่ในเส้นทางตำแหน่งของหน่วยรบอากาศคือ 19 กิโลเมตรจากฐาน
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ระยะห่างจากเป้าหมาย 5 กิโลเมตรพบเป้าหมายใน 1 นาทีโดยประมาณ
เครื่องเยอะดี
มีสมาธิ
ต้องถึงเครื่อง
เธอไม่อยากให้นายมา เพราะว่าเธอเป็นห่วงนาย
ขาหมูแบบเด้งๆ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นห่วงฉัน แต่ฉันก็อยากช่วย ในฐานะทหารสื่อสาร
นายแมนมากเวอร์ว่ะ
อยากกอดจบกันก่อนเริ่มปฏิบัติการเหรอ
หน่วยรบอากาศรักษากระบวนศึกยุทธวิธีไว้
รับทราบรับทราบ ความเร็วลมณพื้นที่เป้าหมายอยู่ระดับ 4 กระแสลมแรงขึ้นลมฟ้าอากาศรุนแรงตามคาด ฟังนะหน่วยรบอากาศคุณเข้าสู่แนวฝนจากการทำความร้อนรักษาเส้นทางไว้ ศูนย์บัญชาการ เรามองเห็นสายฝน ตรวจพบว่าแพนโดร่าตอบสนองเพิ่มขึ้น ศูนย์บัญชาการเรากำลังเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย
พร้อมแล้วหน่วยรบอากาศเข้าสู่ตำแหน่งที่คาดไว้ปฏิบัติตามคำสั่งสุดท้ายเตรียมทิ้งระเบิดตามเครื่องแผน
ลองไปทำกินกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ แซ่บๆแบบนี้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หิ่งห้อยด้วยนะคะ
สกายฟิชเปิดเครื่องสแกน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ